Rano Tech ขอนำเสนอ ผลิตภัณฑ์ท่ออเนกประสงค์ พี พี อาร์ ยี่ห้อ DISMY ที่ตอบสนองทุกความต้องการ ท่อ พี พี อาร์ สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นระบบท่อน้ำประปา ท่อน้ำร้อน รวมถึงท่อน้ำเพื่อการบริโภค โดยมีคุณสมบัติทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีหลายชนิด ทำให้ท่อน้ำไม่เกิดการสึกหรอ บริษัทของเรามาพร้อมกับท่อ พี พี อาร์ สาม ชนิด ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่าง ท่อน้ำเย็นขีดสีน้ำเงิน สามารถทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สามถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียส ทนแรงดันได้สูงถึง สิบ บาร์ ท่อน้ำร้อนขีดสีแดง สามารถทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สามถึงเก้าสิบห้า องศาเซลเซียส ทนแรงดันสูงสุดได้ถึง ยี่สิบ บาร์ ท่อน้ำร้อนไฟเบอร์ขีดสีแดงเหลือง ท่อน้ำร้อนคุณภาพ ทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สามถึงเก้าสิบห้า องศาเซลเซียส ทนแรงดันได้สูงถึง ยี่สิบ บาร์ มีแกนไฟเบอร์ ช่วยลดการยืดและหดตัวของท่อ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ เพื่อทดแทนการใช้กาวสำหรับเชื่อมข้อต่อในท่อ พี วี ซี แบบปกติ ท่อ พี พี อาร์ สามารถเชื่อมกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างเป็นเนื้อเดียวกัน ผ่านการหลอม หมดปัญหาท่อหลุด ท่อมีรอยรั่วซึม อีกทั้งยังมีความแข็งแรงสูง ทำให้สามารถใช้งานได้แม้ในงานท่ออากาศอัดแรงดันสูง ยิ่งไปกว่านั้นเกลียวข้อต่อของท่อ พี พี อาร์ เป็นแบบทองเหลืองชุบนิกเกิล ทำให้ท่อชนิดนี้ของบริษัทเราเป็นท่อที่ดีที่สุดในตลาด และมีอายุการใช้งานนานถึง ห้าสิบ ปี เมื่อเกิดความเสียหายขึ้นกับท่อ พี พี อาร์ เช่น อุบัติเหตุจากการเจาะ ท่านสามารถซ่อมแซมได้อย่างง่ายดาย โดยทีมงานของเราจะฝึกอบรมให้ท่านฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ เม็ดพลาสติกที่ใช้ในการผลิตท่อนั้นมีคุณภาพสูง ผ่านการรับรองมาตรฐานโดยสถาบันอันดับหนึ่งของโลกจากประเทศเยอรมนี โดยได้รับมาตรฐาน เอส เค ซี ดี วี จี ดับเบิลยู ท่อ พี พี อาร์ มีคุณสมบัติทึบแสง ผิวภายในท่อเรียบ จึงไม่ก่อให้เกิดตะไคร่และตะกรัน สามารถใช้เป็นท่อน้ำดื่มได้อย่างปลอดภัย สามารถติดตั้งได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ช่วยลดภาระของผู้ประกอบการและลูกค้า นอกจากนี้เรายังมีบริการสอนงานติดตั้งให้ฟรี ไม่คิดค่าใช้จ่าย โดยทีมวิศวกรผู้มากประสบการณ์ที่ผ่านการอบรมจากสถาบันของเรา Rano Tech เป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนโดยครอบครัว จึงทำให้เราเห็นคุณค่าของการดูแลลูกค้าทุกท่าน ที่เชื่อมั่นในสินค้าและบริการของเรา ด้วยราคาที่สมเหตุสมผล และบริการจัดส่งสินค้าทั่วกรุงเทพภายในวันถัดไป ติดต่อขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตั้งแต่วันนี้ ทางโทรศัพท์ Facebook แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือมาที่หน้าร้านของเราได้ทั้ง สาม สาขา ด้วยบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยม ทำให้ลูกค้าที่ผ่านมา รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเพื่อชีวิตที่ดีกว่า บริษัท Rano Tech จำกัด